วันนี้อยู่กับไอ้ดำ วันนี้ผมจะมาปอยหนังแนวสืบสวนสอบสวนเหมือนเดิมนะครับ ชิมด็อกซู มนุษย์ลุง เป็นเจ้าของห้องเช่าอพาร์ตเมนต์ ลุงแกมีนิสัย ตามทวงค่าเช่ากับผู้ที่เข้ามาพักอาศัยในหอพักของแก จนผู้คนในเขตนั้นเอือมระอากับลุงไปกันหมด เพราะอารมณ์ของลุงเนี่ยร้ายสุดๆ จนไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมด้วย แต่ทว่าเมืองเล็กๆแห่งนี้เป็นเมืองที่เงียบสงบมานาน ตอนนี้ชักมีเรื่องแปลกๆได้เกิดขึ้นเมื่อมีชายสูงอายุคนหนึ่งจมน้ำตายใต้สะพาน รวมถึงมีชายอีกคนหนึ่งที่นอนตายอยู่ใต้อพาร์ตเมนต์ของลุงชิมด็อกซูแบบไม่ทราบสาเหตุ เหตุการณ์นี้ทำให้ลุงชเวหนึ่งในผู้เช่าอพาร์ตเมนต์ที่อยู่อาศัยในแถบนั้นได้มาเล่าความลับบางอย่างตั้งแต่อดีตให้กับตาลุงด็อกชูฟังว่ามันน่าสงสัยนะศพคนแก่ที่ตายใต้สะพานกับอีกคนที่นอนตายอยู่ข้างในบ้าน ผมรู้จักพวกเขาดีทั้งสองคน ทางโบสถ์จะแจกอาหารฟรีในวันอังคาร วันพุธและพฤหัส ซึ่งทั้งสองคนเนี้ยไปแค่วันอังคารกับวันพุธ ซึ่งวันพฤหัสจะไม่เห็นพวกเขา เป็นไปได้ว่าพวกเขาอาจจะถูกฆ่าตายในวันพุธ ซึ่งดูแล้วไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญนะ และในตอนนี้ยังมีคนแก่อีกคนหนึ่งที่ได้หายตัวไป ลุงด็อกชูก็ถามว่าใช่ลุงที่เลี้ยงหมาที่อยู่คนเดียวหรือไม่ ในบ้านเรือนกระจกน่ะเหรอ ชเวก็ตอบไปว่าใช่ จะว่าไปแล้ววันนี้ก็คือวันพุธนะ มันมีเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นมาแล้วเมื่อ สามสิบ ปีก่อน เรื่องเกิดจากมีคนแก่ที่อยู่อย่างเดียวดายได้หายตัวไปหลังจากนั้นจะมีหญิงสาวที่ตายตามหรือหายตัวไป จับตัวคนร้ายไม่ได้เลยทุกครั้ง จนบันทึกว่าเป็นอุบัติเหตุบ้าง หนีหายไปบ้าง เหลือก็แค่หายตัวไปจากคดีนั้น โดนปิดไปเฉยๆ พอนั่งคุยกันไปสักพักแต่ลุงด็อกชูดูจะไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูด ก็เลยบอกลุงชเวว่าอย่าได้คิดถึงอดีตมาก ควรจะพักผ่อนและหาเงินมาจ่ายค่าเช่าซะ ถ้าอยากขอบคุณผมที่ให้ที่พักก็แวะไปหากันบ้างนะ ถ้าเกิดตายขึ้นมาวันไหนผมไม่อยากให้ใครมาเจอสภาพเน่าเฟะฟะก่อนออกจากห้องลุงด็อกชูก็บอกว่าประตูลูกบิดที่พังเดี๋ยวพรุ่งนี้มาซ่อมให้นะ และในตอนดึกคืนนั้นขณะที่ลุงชเวนอนอยู่เขาก็ได้ตื่นขึ้นมากลางดึกเห็นประตูที่เปิดแง้มอยู่เลยจะลุกขึ้นมาปิดแต่กลับโดนคนร้ายฆาตกรรมในคืนนั้นเช้าวันต่อมาลุงด็อกชูก็ไล่ถามไถ่ค่าเช่าบ้านจากลูกสาวเธอมีชื่อว่าอีจุนเป็นเรื่องปกติเขาบอกว่าถ้าจะพาคนมาอยู่ด้วยกันก็ต้องแจ้งเขาหน่อยสิเขาอยู่ห้องข้างล่างนี่เองเปิดปิดประตูอะไรก็อย่าให้เสียงดังโครมครามนักสิซึ่งเสียงที่ลุงได้ยินเมื่อคืนอาจเป็นเสียงการฆาตกรรมลุงชเวลุงก็บอกว่าถ้าจะอยู่กันสองคนก็เพิ่มค่าน้ำค่าส้วมมาด้วยนะหลังจากนั้นลุงก็ขึ้นไปซ่อมลูกบิดให้เมื่อซ่อมเสร็จก็ตะโกนบอกว่าเสร็จแล้วแต่ไม่ได้ยินเสียงใดๆตอบกลับมาเลยเดินเข้าไปในห้องและก็ได้เห็นว่าลุงชเวเนี่ยผูกคอตายติดกับประตูลูกบิดห้องน้ำด้วยความตกใจลุงดกชูก็ได้เขาอ่อนล้มลงกับพื้นทว่าในตอนนั้นมีเพื่อนลุงชเวมาเยี่ยมเขาเลยคิดว่าลุงชเวเนี่ยผูกคอตายเพราะความเครียดหลังจากนั้นตำรวจก็มาทำการสอบสวนการตายทุกคนในที่นั้นต่างคนก็คิดว่าเพราะลุงด็อกชูนี่แหละมาตามเก็บค่าเช่าด้วยความที่ช่วงนี้งานก็ไม่ค่อยมีเลยสะสมเป็นความเครียดทำให้เขาผูกคอตายลุงด็อกชูก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเมื่อคืนนี้ไปนั่งดื่มเหล้าด้วยกันพูดคุยกันนิดหน่อยแล้วก็กลับแต่ในตอนนั้นทุกๆคนก็ปักใจเชื่อว่าเพราะลุงด็อกชูนั่นแหละที่ทำให้เขาเครียดจนฆ่าตัวตายทุกคนในเมืองนี้เลยเกลียดลุงเอามากๆไปทางไหนก็มีแต่คนขับสายไล่ส่งลุงก็กลับมาห้องด้วยอารมณ์เหนื่อยล้าและเสียใจไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ต้องมาโดนคอรหาทำให้คนตายเฉยตัดภาพกลับมาที่ตอนเช้าระหว่างที่ลุงด็อกชู นั่งซ่อมกุญแจในร้านจีอึนก็เข้ามาขอย้ายลุงก็ถามว่าทำไมถึงย้ายออกกระทันหันล่ะนี่เธอคิดว่าฉันเป็นคนฆ่าลุงชเวงั้นสิแต่ก็อย่างว่าล่ะหนูเป็นเด็กดีทำไมต้องถูกทิ้งให้มาอยู่ที่นี่คนเดียวเมืองนี้มันประหลาดไม่มีใครปกติเลยจีอึนก็ตอบว่าคุณตาคะคนที่เขามาเช่าอยู่ที่นี่พวกเขาไม่ได้เป็นแบบนี้เพราะขี้เกียจหรือว่าเป็นคนไม่ดีหรอกนะเพราะถึงให้พยายามแค่ไหนอะไรอะไรมันก็ไม่ดีขึ้นพวกเขาเลยไม่มีทางเลือกและหนูก็ไม่เคยคิดเลยว่าคุณตาทำให้ลุงชเวฆ่าตัวตายไม่เคยคิดว่าคุณตาเป็นคนเลวถึงแม้ว่าจะพูดจาไม่ดีแต่คุณตาไม่เคยไล่ใครออกเพราะไม่จ่ายค่าเช่าเลยสักครั้งคุณชเวก็คงรู้เพราะฉะนั้นคุณตาอย่าคิดมากไปเลยนะคะลุงด็อกชูด้วยความที่สงสารลุงชเวที่ด่วนจากไปเร็วขนาดนี้ยังไม่ได้เจอหน้าลูกหน้าหลานก่อนตายระหว่างที่กำลังเดินดูห้องของลุงชเวอยู่ก็มีคนจากที่ไหนก็ไม่รู้วิ่งเข้ามาทุ่มตัวลุงด็อกชูลงและถามว่าสายสืบชเวน่ะอยู่ไหนลุงก็บอกว่าชเวน่ะเหรอเขาตายแล้วพอได้ยินดังนั้นไอคนนั้นก็คลุ้มคลั่งทำร้ายลุงและก็พูดเพ้อเจ้อไม่กี่วันก่อนเขายังดีๆอยู่เลยเขาจะตายได้ยังไงส่วนลุงก็บอกว่าเขาน่ะได้ผูกคอตายกับลูกบิดประตูห้องน้ำพอได้ยินดังนั้นเขาก็รีบค้นห้องเพื่อหาอะไรบางอย่างเขาบอกว่าไม่มีทางจะเป็นการฆ่าตัวตายหรอกเพราะลูกชายเขาเพิ่งส่งตั๋วเครื่องบินมาให้เองพวกเขาจะได้ไปเจอกันครั้งแรกในรอบยี่สิบปีเลยนะซึ่งชเวเขาตื่นเต้นมากๆที่จะได้เจอกับลูกชายและมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะทำให้เขาฆ่าตัวตายผมบอกเลยว่าสายสืบชเวต้องโดนฆ่าแน่ๆตัดภาพมาที่จีอึนกำลังเดินกลับบ้านระหว่างทางก็เหมือนมีอะไรบางอย่างติดตามจ้องมองเธออยู่ตลอดเธอมาถึงห้องก็เห็นชูยองเพื่อนสาวของเธอที่วางของไม่เป็นระเบียบเธอก็ตามเก็บและบ่นๆจนเดินมาถึงห้องน้ำในตอนแรกเธอก็คิดว่าเพื่อนเธอเมาเลยไปกอดโถชักโครกอ้วกพอเดินเข้าไปใกล้เธอกลับตกใจมากๆที่เห็นชูยองกลับกลายเป็นศพที่เนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือดระหว่างที่กำลังตกใจและไม่รู้จะทำยังไงก็มีชายชุดดำปีนเข้ามาทางหน้าต่างคาดว่าจะเป็นฆาตกรนั่นแหละเดินเข้ามาปิดไฟในห้องแล้วทำร้ายจีอึนเป็นรายต่อไปด้วยความที่ลุงด็อกชูนอนอยู่ข้างล่างห้องของพวกเธอเขาเลยสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงดังทำอะไรกันดึกๆดื่นๆแต่ด้วยความที่ง่วงก็เลยหลับต่อคิดว่าคงไม่มีอะไรหรอกส่วนห้องด้านบนจีอึนก็โดนทุบหัวจนหมดสติตัดมาตอนเช้าลุงด็อกชูได้มาที่ร้านขายแซนด์วิชเจ้าประจำพอเขามาเจอกับไอคนที่ทุ่มตัวลุงในตอนนั้นซึ่งเขาก็เข้ามาขอโทษลุงที่ทำแบบนั้นและแนะนำตัวว่าเขาเนี่ยชื่อพักคยองคุณชื่ออะไรดูจากท่าทีแล้วลุงก็ไม่อยากจะคุยด้วยสักเท่าไหร่ก็เริ่มเข้าเรื่องเลยละกันมันมีฆาตกรจะมุ่งเป้าทำร้ายที่เป็นคนแก่สายสืบชเวคือศพที่สามแล้วนะครับนี่มันเหมือนกันกับเมื่อสามสิบปีก่อนเลยและมันสามารถฆ่านักสืบชเวที่ตามรอยมันอยู่แปลว่ามันน่าจะซ้อมมือจนพร้อมแล้วฟังไว้นะอีกเดี๋ยวคนที่มันจะฆ่าคนต่อไปเหยื่อจะเป็นผู้หญิงผมยาวสวยพอจะนึกถึงใครออกบ้างไหมครับลุงด็อกชูก็นึกถึงเรื่องเมื่อคืนที่ได้ยินเสียงดังโครมครามจากห้องจีอึนด้วยความเป็นห่วงก็รีบกลับอพาร์ตเมนต์ไปตรวจดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าพอไปถึงที่ห้องก็เจอชายผู้หนึ่งมาสะเดาะกุญแจห้องของจีอึนลุงด็อกชูเขาก็เลยตะโกนถามนายคนนั้นเป็นใครทำไมมาบุกรุกบ้านของคนอื่นพอได้ยินดังนั้นคนร้ายก็รีบวิ่งหนีส่วนลุงด็อกชู ก็เอาเรื่องนะครับขับมอเตอร์ไซค์ซิ่งตามไปแล้วและก็วิ่งตามคนร้ายไปเรื่อยๆจนโดนคนร้ายทุบเข้าที่หัวจนสลบลงพอตื่นขึ้นมาอีกทีก็เจออันธพาลอีก สามสี่ คนยืนมุงอยู่ลุงด็อกชูก็โดนพวกนี้รีดไถเงินในขณะที่กำลังโดนอยู่นั้นพักขยองก็เดินผ่านมาทางนี้พอดีและก็ได้ช่วยลุงเอาไว้เลยรู้ว่าความจริงผู้ชายที่ไปสะเดาะกุญแจนั้นคือแฟนของชูยองเพื่อนของจีอึนนั่นเองเขาบอกว่าเขาเนี่ยติดต่อชูยองไปหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่มีใครรับสายเลยเลยโทรหาจีอึนแต่เธอก็ไม่รับสายเหมือนกันซึ่งชูยองไปที่นั่นบ่อยมากๆก็เลยคิดว่าเธออาจจะอยู่ที่นั่นก็เลยตามไปพอได้ยินดังนั้นลุงด็อกชูกับพักขยองก็กลับมาดูที่ห้องของจีอึนแต่ว่าไม่เจอตัวทั้งสองซึ่งพักขยองก็เข้ามาที่ห้องน้ำและสังเกตเห็นคราบเลือดที่ยังล้างออกไม่หมดที่อยู่บนพื้นและยังเห็นฟันที่หักอยู่ในอ่างอีกด้วยพอเดินสำรวจมาจนถึงตู้เย็นก็เห็นเลือดอยู่เต็มพื้นและศพน่าจะโดนแช่ไว้อยู่ในตู้เย็นลุงด็อกชูก็ตกใจจนเดินลื่นล้มกับกองเลือดพักขยองก็ถามว่านี่ใช่จีอึนหรือเปล่าและศพที่โดนแช่นั้นคือชูยองนั่นเองลุงด็อกชูก็บอกว่าเราต้องแจ้งตำรวจนะพักขยองก็บอกว่าไม่ได้แจ้งไม่ได้ถ้าแจ้งตำรวจตอนนี้จีอึนจะตายแน่ๆนายบอกว่าสองคนนี้อยู่ห้องเดียวกันแต่ทำไมเราพบแค่ศพชูยองจีอึนหายไปไหนถ้าหากว่าคนร้ายฆ่าทั้งคู่แล้วไม่มีเหตุผลว่าต้องเอาศพหนึ่งไว้ที่นี่และเอาอีกศพหนึ่งไปไว้ไหนแบบนี้แปลว่าอะไรรู้ไหมมันน่าจะจับตัวเธอไปแบบเป็นๆไงล่ะลุงด็อกซูก็เลยพูดขึ้นว่าถ้าเธอยังไม่ตายเราก็ยิ่งต้องแจ้งตำรวจแต่พักขยองก็ไม่ยอมให้แจ้งความเขาบอกว่าเราต้องจับตัวมันให้ได้แล้วช่วยเธอให้ได้คิดให้ดีนะถ้าเราแจ้งความเธอจะโดนฆ่าเท่ากับนายฆ่าเธอเลยนะส่วนทางจีอึนในตอนนี้ก็โดนฆาตกรจับตัวไปมัดไว้เธอนอนอยู่บนเตียงให้น้ำเกลืออยู่ด้านทางลุงด็อกชูกับพักขยองก็กำลังค้นหาเอกสารต่างๆของนักสืบชเวซึ่งบันทึกเหตุการณ์ฆาตกรรมเมื่อสามสิบปีเอาไว้เพราะเหตุการณ์นี้ดูเหมือนจะซ้ำรอยเดิมและตอนนี้คนร้ายกำลังมุ่งเป้าไปที่หญิงสาวอายุยี่สิบต้นๆที่อยู่คนเดียวที่อยู่ห่างไกลจากญาติสามสิบปีก่อนมันได้ฆาตกรรมหญิงสาวสิบสามรายซึ่งรายที่สิบสามเป็นรายสุดท้ายเพราะว่าตำรวจหยุดสืบสวนตอนนั้นตำรวจมุ่งเน้นไปจับงานโอลิมปิกก็เลยไม่ได้หาฆาตกรต่อเนื่องเพราะตามตัวไม่ได้ซึ่งเหตุการณ์นี้ที่เราพบเจอเหมือนกันเป๊ะเมื่อสามสิบปีก่อนแต่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่รอดจากเหตุการณ์นั้นมาได้เธอชื่อว่ามินยองชุกเธอจำอะไรเกี่ยวกับมันไม่ได้เลยพวกเราเลยรอให้เธอกลับมาให้การแต่เธอก็ไม่เคยมาเธอคงจำไม่ได้เพราะตกใจกลัวมากกว่าพักขยองเล่าว่าครั้งหนึ่งในงานโอลิมปิกปีหนึ่งเก้าแปดแปดที่กรุงโซลเขาได้เจอมันซึ่งในตอนนั้นนักสืบโคโดนมันทำร้ายสายสืบชเวก็อยู่ในเหตุการณ์แต่เขาไม่มีสติฉันจำได้แม่นเลยดวงตาของมันเสียงหายใจของมันและนี่ก็คือบันทึกที่สายสืบชเวทำไว้เขาได้เขียนรายชื่อคนที่น่าสงสัยทั้งหมดในเขตนั้นเอาไว้ลุงด็อกชูก็เปิดสมุดอ่านเห็นชื่อตัวเองอยู่ในนั้นเขาก็สงสัยว่าทำไมถึงมีชื่อเขาอยู่ในนั้นพักขยองก็ตอบว่าก็ลุงด็อกชูนี่แหละคือผู้ต้องสงสัยที่สุดในคดีนี้เพราะรู้จักทุกซอกทุกมุมในเมืองนี้ไม่พอยังเป็นช่างทำกุญแจ จะเข้าบ้านไหนก็เข้าได้แบบง่ายๆและพักขยองก็หัวเราะขึ้นมาเลยบอกว่าไม่ใช่หรอกนายคือคนที่เห็นแต่เงินอย่างเดียวทึ่มมากกว่าที่จะก่อคดีไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยแน่นอนหลังจากนั้นทั้งสองก็ช่วยกันตามหาเบาะแสคนร้ายว่าคนร้ายคือใครกันแน่จากบันทึกพวกเขาก็ได้ติดตามหมอคนหนึ่งเพราะว่าพักขยองสงสัยว่าหมอคนนี้ต้องเป็นฆาตกรเมื่อสามสิบปีที่แล้วแน่ๆและเขาเนี่ยก็ได้วางแผนให้ลุงด็อกชูสะเดาะกุญแจเข้าไปค้นที่บ้านของหมอในระหว่างที่หมอไม่อยู่ว่ามีอะไรที่น่าสงสัยอยู่ในบ้านบ้างไหมลุงด็อกชูก็ได้เข้าไปตามหาตามห้องต่างๆที่คิดว่าจะเจอจีอึนเดินไปเดินมาก็เจอเข้ากับเมียของหมอซึ่งนั่งพิการอยู่บนวีลแชร์เมื่อเห็นว่าไม่มีเวลาแล้วก็รีบค้นห้องต่างๆต่อไปจนพบห้องห้องหนึ่งเหมือนเป็นห้องประตูลับบางอย่างในระหว่างที่กำลังจะทุบรหัสประตูสำเร็จหมอก็ดันกลับมาทันจังหวะพอดีซึ่งหมอก็ได้ถามว่าคุณมาทำอะไรที่นี่ลุงด็อกชูก็เลยบอกว่าผมมาหาลูกเช่าบ้านที่โดนจับตัวมาเธอต้องโดนขังอยู่ในนี้แน่ๆหมอก็ตอบว่ามันไม่มีคนที่คุณตามหาหรอกคุณออกไปซะถ้าคุณออกไปดีๆผมจะไม่เอาเรื่องคุณด้วยความที่ลุงด็อกชูคิดว่าจีอึนโดนขังอยู่ในนั้นเลยไม่ยอมออกและได้บอกว่าคุณควรต้องแจ้งความในข้อหาที่ผมมางัดบ้านของคุณคุณไม่แจ้งความเพราะคุณกลัวใช่ไหมลูกเช่าของผมอยู่ในนั้นใช่ไหมในตอนนั้นหมอก็พยายามจะห้ามให้เข้าไปเด็ดขาดและพักขยองก็โผล่เข้ามาทันทีและใช้ปืนขู่ให้ลุงด็อกชูเข้าไปดูพอเข้าไปในนั้นแทนที่จะเจอจีอึนกลับต้องพบกับพวกสมุนไพรพวกต้นป๊อปปี้เยอะแยะเต็มไปหมดหมอถึงกับคุกเข่าบอกว่าอย่าไปบอกใครทั้งหมดนี่ผมปลูกให้เมียผมเพราะผมได้ยินว่ามันสามารถป้องกันกล้ามเนื้อกระตุกได้ถ้าผมต้องติดคุกเมียผมจะอยู่อย่างไรทั้งหมดที่หมอปลูกฝักของต้นป๊อปปี้ไว้เอาไว้ใช้ทำยาฝิ่นที่จะใช้รักษาภรรยาของเขานั่นเองส่วนพักขยองก็ยังไม่เชื่อเขาก็ได้ทำลายข้าวของและบังคับให้หมอจงพูดความจริงออกมาสักพักเหลือบตาไปเห็นแมสก็เลยบอกให้หมอใส่เข้าไปเพราะเมื่อสามสิบปีก่อนตอนที่เขาเห็นคนร้ายก็เห็นแค่ดวงตาพอหมอใส่เข้าไปแล้วพักขยองก็ดูเหมือนจะมั่นใจว่าหมอเป็นฆาตกรที่พวกเขาตามหามาตลอดและเขานี่ก็แค้นหนักมากจนทำให้เขาลั่นไกจะยิงปืนใส่หมอแต่ลุงด็อกชูก็ได้เข้ามายื้อแย่งและห้ามไว้ได้ทันดูเหมือนว่าในตอนนี้พักขยองควบคุมสติตัวเองไม่ได้และดูเหมือนเหม่อลอยเหมือนกับคนป่วยหมอเลยบอกลุงด็อกชูให้ค้นอะไรตามตัวเขาดูเพื่อจะมีประวัติอะไรและลุงด็อกชูก็ได้ค้นตามตัวจนไปเจอกับสร้อยที่ใส่อยู่และได้ระบุว่าเขาเป็นผู้ป่วยอัลไซเมอร์หลังจากนั้นเขาก็ได้เรียกรถพยาบาลมารับตัวไปลุงด็อกชูก็ขอโทษขอโพยคุณหมอที่เขานั้นได้เข้าใจผิดดันไปเชื่อคำพูดของคนป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์ต้องขอโทษจริงๆหมออย่ากังวลไปเลยนะเรื่องวันนี้ที่ผมเห็นผมจะไม่เอาไปบอกใครหมอก็ถามกลับว่าแล้วเรื่องลูกเช่าที่หายตัวไปจะเอายังไงลุงด็อกชูก็คิดว่าจะไปแจ้งตำรวจถึงเรื่องจะช้าไปหน่อยก็ขอให้เธอปลอดภัยแต่ในหัวของลุงก็ยังมีคำพูดของพักขยองติดอยู่ในหัวว่าถ้าเราไปแจ้งตำรวจคนร้ายจะฆ่าเธอซึ่งนอนคิดไปคิดมาก็คิดถึงคำพูดของลุงชเวที่บอกว่าเหตุการณ์มันแปลกๆที่มีคนแก่เริ่มหายตัวไปทีละคนเป็นคนแก่ที่เคยมากินข้าวฟรีที่โบสถ์ก็หายตัวไป ลุงด็อกชูนึกขึ้นได้ก็เลยตามหาชายคนแก่คนนั้นพอไปถึงที่บ้านเขากลับกลายเป็นศพที่แขวนคอตายไปซะแล้วระหว่างที่ตกใจก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากหลังบ้านเลยวิ่งไปดูก็พบสุนัขตัวหนึ่งกับที่กำลังจะตายข้างๆสุนัขลุงได้เจอกุญแจกับเศษผ้าขาดชิ้นหนึ่งเมื่อมองดูกุญแจดอกนี้และลุงก็จำได้ว่ามันเป็นของลูกบ้านรายหนึ่งลุงแกเป็นคนทำกุญแจดอกนี้ขึ้นมาเองลุงด็อกชูรีบกลับอพาร์ตเมนต์แล้วได้ใช้กุญแจดอกนั้นไขห้องนั้นดูและมันก็ตรงกันจริงๆด้วยและลุงด็อกชูก็คิดว่านี่อาจจะเป็นคนร้ายลุงได้เดินเข้ามาสำรวจห้องและก็พบเห็นว่ามี Post-it แปะตรงผนังเต็มไปหมดซึ่งใน Post-it ก็ดูเหมือนว่าจะเขียนรายละเอียดติดตามชีวิตประจำวันของผู้คนเอาไว้จากนั้นลุงได้เปิดลิ้นชักเข้าไปดูก็ต้องตกใจข้างในมีรูปถ่ายของคนแก่ที่ตายไปแล้วขณะที่กำลังค้นก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนเข้ามาลุงก็เลยต้องรีบหลบซ่อนแต่คนที่เข้ามาในตอนนั้นไม่ใช่คนร้ายกลับเป็นตำรวจที่เข้ามาพอตำรวจล็อกตัวลุงได้ก็ได้ใส่กุญแจมือไว้ทางลุงด็อกชูก็งงมากว่าตำรวจเนี่ยมาใส่กุญแจมือเขาทำไมตำรวจก็บอกว่าไปคุยกันที่โรงพักลุงทำอะไรน่าจะรู้ดีแก่ใจก่อนหน้านี้ลุงไปทำอะไรที่บ้านเรือนกระจกของคุณฮันลุงก็พยายามจะอธิบายว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันในตอนนั้นเรื่องมันประจวบเหมาะไปซะทุกอย่างว่าลุงด็อกชูเนี่ยเหมือนผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมลุงก็โมโหมากและบอกให้ตำรวจแหกตาดูห้องนี้ซะก่อนคนที่อยู่ในห้องนี้ฆ่าคนแก่พวกนั้นทั้งหมดและคุณฮันก็โดนมันฆ่าด้วยและในตอนนี้ผู้เช่าห้องหมายเลขสองศูนย์ห้าก็ได้หายตัวไปหลายวันแล้วมันต้องจับตัวเธอไปแน่ๆและตำรวจก็ค้นห้องก็เจอเข้ากับบัตรพนักงานที่ทำงานอยู่สถานีรถไฟอารีพวกเขาทั้งสองเลยเดินทางไปที่สถานีแห่งนั้นและแยกกันตามหาทางลุงด็อกชูก็เดินลงมาห้องห้องหนึ่งก็ได้เจอเข้ากับแบดูชิกเจ้าของบัตรพนักงานเจ้าของบัตรพนักงานอันนั้นลุงก็ถามขึ้นว่าเอาตัวจีอื่นไปไว้ไหนไอ้แบดูชิกเนี่ยก็ดูเหมือนจะโกรธเอามากๆว่าทำไมคนแก่เมืองนี้ช่างไม่มีมารยาทเข้ามาบุกรุกห้องคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตได้ยังไงลุงด็อกชูก็เลยโดนแบดูชิกกระทืบจนลงไปกองกับพื้นนายตำรวจอีก็วิ่งเข้ามาห้ามแต่ก็ไม่ไหวโดนแบดูชิกทำร้ายจนสลบไปและมันก็วิ่งหนีลุงด็อกชูก็ได้วิ่งตามไปด้วยความที่แบดูชิกวิ่งหนีโดยที่มันไม่ทันระวังก็โดนรถชนเข้าอย่างจังและเสียชีวิตแบดูชิกที่เสียชีวิตไปแล้วตัวเขาเนี่ยเคยถูกจับกุมมาก่อนในข้อหาทำร้ายผู้สูงอายุและผู้หญิงสาวเมื่อสิบปีก่อนเพราะตัวเขาเนี่ยมีปมที่ต้องถูกทรมานเพราะคนรุ่นเก่าแถมยังชอบโพสต์จงเกลียดจงชังในโลกโซเชียลมีเดียเป็นประจำข่าวการตายของแบดูชิกมีการเปิดเผยถึงการตายของผู้สูงอายุจำนวนมากในเขตอารีซึ่งชาวบ้านที่ได้ดูข่าวก็รู้สึกผิดที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาโทษว่าเป็นความผิดของลุงด็อกชูที่ทำให้ลุงชเวฆ่าตัวตายในครั้งนั้นซึ่งเราจะได้เห็นว่าแม่ค้าขายแซนด์วิชร้านประจำของลุงด็อกชูเมื่อได้เห็นข่าวนั้นทำให้เธอตื่นตระหนกเหมือนกับว่าเคยเผชิญเหตุการณ์อะไรบางอย่างแบบนี้มาก่อนเธอจึงรีบกินยาระงับอาการกำเริบตัดภาพมาที่จีอึนเธอในตอนนี้ร่างกายอ่อนแอไม่มีเรี่ยวแรงนอนอยู่บนเตียงและฆาตกรก็ยังนำยามาฉีดให้เธออย่างสม่ำเสมอเหมือนยังไม่อยากฆ่าเธอทางด้านลุงด็อกชูก็ได้ดำเนินแจ้งความกับตำรวจเกี่ยวกับการหายตัวไปของจีอึนลุงก็ได้บอกว่า ฆาตกรเมื่อ สามสิบ ปีก่อน กลับมาและจับตัวจีอึนไป มันไม่ได้มีฆาตกรแค่คนเดียวแบดูชิกมันแค่ฆ่าคนแก่ แต่คนที่จับตัวจีอึนไปมันคืออีกคน ทางตำรวจก็บอกว่านี่ลุง ถ้าฆาตกรเมื่อ สามสิบ ปีก่อนกลับมาจริงๆ ป่านนี้เขาก็คงมีอายุอย่างน้อย หกสิบ ปีแล้วนะลุง คนแก่ขนาดนั้นจะเที่ยวไปฆ่าคนได้ยังไง เขาตายไปแล้วหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้ ตำรวจพวกนั้นก็มองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ พวกเขาคงคิดว่าลุงมาก่อกวนก็เลยไล่ลุงกลับบ้านไป ลุงก็จำใจเดินออกไประหว่างทางกลับบ้าน ก็ไปเจอเข้ากับยองชุกแม่ค้าแซนด์วิชที่กำลังปิดร้าน ลุงด็อกซูก็ถามว่าทำไมถึงปิดร้านไวจัง ยองชุกเนี่ยก็ตอบว่าวันนี้ไม่ค่อยสบายจะกลับบ้านพักผ่อน ลุงก็บอกว่าเขารู้ทุกอย่างแล้วนะ ที่ยองชุกเคยโดนฆาตกรเมื่อ สามสิบ ปีก่อนจับตัวไป และเป็นบุคคลเพียงคนเดียวที่รอดชีวิตมาได้ ลุงได้บอกอีกว่าฆาตกรเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วมันกลับมาแล้วนะ มันได้จับตัวจีอึนเด็กสาววัย ยี่สิบ ลูกเช่าที่อพาร์ตเมนต์ไปซ่อนเอาไว้ คุณยองชุกต้องช่วยผมนะ และยองชุกก็สารภาพว่าเคยโดนจับไปจริงๆ แต่ไม่เห็นหน้าตัวคนร้าย เพราะไม่กล้ามอง เพราะคิดว่าถ้ามองต้องโดนมันฆ่าตายแน่ๆ แต่ถึงไม่เห็นหน้าก็จำได้ว่ากลิ่นตัวของมันกลิ่นแรงมากๆ มือของมันมีลักษณะแปลกๆ เขาอาจจะมีนิ้วที่เกินออกมา ฉันจำได้แค่นั้น หลังจากคุยกันจบลุงด็อกชูก็ได้ไปเยี่ยมพักขยองที่โรงพยาบาล พอเขาเห็นหน้าของลุงด็อกชูก็จำไม่ได้ว่าเขาคือใคร ลุงด็อกชูก็บอกว่าลุงน่ะคือสายสืบชเวที่มาที่เนี่ยเพราะอยากมาถามอะไรบางอย่าง ลุงก็ได้บอกว่าลุงได้ไปเจอเหยื่อผู้รอดชีวิตของฆาตกรเมื่อ สามสิบ ปีก่อนมา เธอเล่าว่าฆาตกรมีนิ้วมือ หก นิ้ว และมีกลิ่นตัวแปลกๆ พอพักขยองได้ยินแบบนั้น แล้วก็พูดตัดบทว่าหิวข้าว และก็เดินไปหยิบข้าวมานั่งกิน ก่อนที่ลุงจะเดินออกไป พักขยองก็พูดว่าฉันบอกแล้วหมอนั่นมันเป็นฆาตกร ลุงด็อกชูก็ครุ่นคิดแล้วก็กลับไปหาคุณหมอที่บ้านอีกครั้ง ในระหว่างที่หมอตรวจชีพจรให้ลุงก็เห็นนิ้วโป้งของหมอเหมือนมีรอยผ่าตัดเลยสงสัยว่าหมออาจจะมีนิ้วเกินมาเลยผ่าตัดมันทิ้ง หมอก็ดูจะตกใจและมีทีท่าเปลี่ยนไป คุณรู้ได้ยังไงนางนั่นที่ร้านแซนด์วิชบอกมาเหรอ ไม่สิ ไม่ใช่นางนั่นไม่เคยเห็นหน้าฉัน และหมอก็ลุกขึ้นด้วยหน้าตาที่โรคจิตหน่อยๆและบอกว่าที่คุณมาที่นี่เพื่อจะมาดูว่าใช่ผมหรือเปล่าที่เป็นฆาตกรใช่ไหมผมไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ยผมนี่มันโง่จริงๆซึ่งในขณะนั้นลุงกำลังจะหยิบปืนออกมาแต่ก็ไม่ทันหมอได้คว้าโล่มาทุบหัวลุงจนลุงหมดสติจากนั้นก็ลากลุงมาที่ห้องปลูกต้นป๊อปปี้แต่ในห้องห้องนี้กลับมีประตูลับเชื่อมไปยังห้องหนึ่งเป็นห้องใต้ดินที่หมอนำตัวจีอึนมาขังไว้หมอก็ได้ลากลุงด็อกชูลงมาด้านล่างแต่พอลุงได้สติลุงก็เรียกจีอึนจีอึนก็ได้แต่ร้องไห้แต่ไม่สามารถพูดออกมาได้สักพักหมอก็อุ้มเมียลงมาอีกคนและพูดว่าไม่ต้องห่วงไปหรอกนะเธอพูดไม่ได้เพราะลิ้นเธอชาเฉยๆไม่เป็นไรแต่ว่านะหลังจากนี้เธอจะขยับตัวและพูดไม่ได้ไปตลอดชีวิตเพราะว่าฉันจะตัดเส้นประสาททั้งหมดของเธอแต่ว่าเธอยังจะมองเห็นและได้ยินและยังรู้สึกเจ็บปวดเธอจะยังไม่ตายหรอกลุงด็อกชูก็ตะโกนออกไปไอหมอโรคจิตแกทำแบบนี้ทำไมทางหมอก็ได้ตอบว่ารู้ไหมว่าการได้อยู่กับใครสักคนมันควรจะเป็นความสุขนะแต่ว่าฉันเนี่ยเหนื่อยเหลือเกินเพราะเมียฉันมันขี้หงุดหงิดจนกระทั่งวันหนึ่งฉันก็ได้บังเอิญเจอจีอึนเธอคนนี้หน้าตาเหมือนเมียฉันในตอนสาวๆมากๆแถมเธอยังเป็นคนที่ถ้าเธอหายตัวไปก็ไม่มีใครตามหาซึ่งเหมาะมากเลยจากนี้ไปเธอจะมาแทนที่เมียของฉันทำไมคุณกับไอ้คนที่สถานีรถไฟ ถึงหมกมุ่นเรื่องของเธอนักไอเด็กเวรนั่นได้กระทำเหมือนกับตัวฉันเมื่อสามสิบปีที่แล้วมันก็ทำให้ฉันรู้สึกดีเอามากๆที่ได้ระลึกถึงความหลังแต่ปัญหาคือมันดันมาเห็นหน้าฉันนี่ไงมันเลยประจวบเหมาะวันที่ฉันได้ลงมือฆ่าผู้หญิงคนนั้นฉันก็เลยพยายามจะโยนความผิดทั้งหมดให้กับมันและสร้างการฆาตกรรมที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาและที่มันตายก็ฉันนี่แหละเป็นคนขับรถชนมันเองว่าแต่จะว่าไปแล้วคุณรู้ได้ยังไงหรอลุงด็อกชูได้ยินดังนั้นก็ได้แค่สบถด่าไอหมอโรคจิตแต่ตัวเองที่โดนมัดอยู่ก็เลยทำอะไรไม่ได้ไอหมอโรคจิตก็พูดว่านายเองก็อยากได้เธอใช่ไหมล่ะถึงพยายามตามหาขนาดนี้งั้นจะเริ่มลงมือฆ่าเธอแล้วนะดูให้ชัดๆล่ะในระหว่างที่หมอกำลังจะทำพักยองดันชิ่งหนีออกจากโรงพยาบาลมาก็ได้ยิงปืนขู่และบอกว่าให้หยุดการกระทำนั้นซะในตอนนั้นเองดูเหมือนว่าหมอไม่ได้มีความเกรงกลัวอะไรเลยแถมยังพูดอีกว่าแกกล้ายิงฉันเหรอใช้ปืนของเล่นกระบอกเดียวกับวันนั้นน่ะเหรอพอสิ้นเสียงลงพักขยงได้ยิงหมอไปนัดหนึ่งและบอกว่าคราวนี้ปืนจริงเว้ยจากนั้นก็ได้แก้มัดให้ลุงและบอกให้ช่วยจีอึนออกไปด้วยในขณะที่พักขยองเผลอไอหมอก็เปิดขวดน้ำกรดอะไรสักอย่างสาดไปที่มือของพักขยองจากนั้นทั้งสองก็ต่อสู้กันหมอก็พูดขึ้นมาว่าทำไมไม่อยู่เฉยๆเป็นไอ้ขี้ขลาดเหมือนกับสามสิบปีที่แล้วกลับกลายเป็นว่าคนที่อยู่ในรถในตอนนั้นไม่ใช่สายสืบชเวแต่กลับเป็นพักขยองแกเจ็บปวดใช่ไหมล่ะที่จำเรื่องนั้นได้แกถึงได้เป็นอัลไซเมอร์แบบนี้ไงด้วยความที่พักขยองเขาก็แค้นเอามากๆเลยฮึดสู้กลับแกรู้ไหมตลอดสามสิบปีที่ผ่านมาฉันจินตนาการตลอดว่าได้ฆ่าแกไม่ต่ำกว่าสิบครั้งในทุกๆวันแกจงตายไปซะไอ้ฆาตกรในขณะนั้นเขาได้คว้าปืนยิงพักขยองได้ทันจากนั้นก็หันมายิงเมียต่อและได้รีบวิ่งตามลุงด็อกชูกับจีอึนออกไปและเขาก็ตามมาได้ทันในตอนที่กำลังจะลั่นไกปืนพักขยองตามมาช่วยไว้ได้ทันซึ่งลุงด็อกชูกับพักขยองเนี่ยก็ได้ช่วยกันต่อสู้มันเป็นปมในใจของพักขยองมาตลอดเมื่อสามสิบปีก่อนด้วยความกลัวความขี้ขลาดที่ได้แต่นั่งดูไม่กล้าออกไปช่วยเพื่อนแต่ได้ลุงด็อกชูห้ามไม่ให้ฆ่าปล่อยให้มันได้ไปชดใช้กรรมที่มันก่อนายนะทำดีที่สุดแล้วจากนั้นตำรวจก็ได้เข้ามาจับกุมสะสางปิดคดีฆาตกรรมต่อเนื่องทางด้านพักขยองเมื่อได้ปลดทุกข์ปมในใจก็มีอาการดีขึ้นส่วนลุงด็อกชูก็เข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลซึ่งมีจีอึนคอยดูแลและยองชุกแม่ค้าแซนด์วิชก็ได้เข้ามาเยี่ยมก็ได้เห็นว่าลุงด็อกชูของเราก็ดูจะมีความสุขเอามากๆเหมือนกับว่าได้อยู่กับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาและเรื่องก็ตัดจบไปเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์ติชมกันมาได้นะครับแล้วพบกันใหม่เรื่องหน้าสวัสดีครับ